ในนครราชคฤห์ มีคนยากคนจนคนหนึ่งชื่อว่าปุณณะ ไปเป็นลูกจ้างเศรษฐีรับจ้าง รับจ้างไถนา มีเมียคนหนึ่งกระท่อมหลังเล็กๆอยู่ข้าง ปราสาทของเศรษฐี แล้วก็มีลูกสาวคนหนึ่ง สองผัวเมียกับลูกนั้นรับจ้างอยู่กับเศรษฐี วันหนึ่งถึงวันนักษัตฤกษ์วันเอาบุญใหญ่ วันที่สนุกสนานเหมือนวันฉลองสองร้อยปีเมืองอุบลเรานี่แหละ เศรษฐีก็บอกว่าปุณณะ เธออยากจะหยุดงานสนุกสนานฉลองนักษัตฤกษ์เหมือนชาวบ้านเขาไปดูสิ่งสวยสิ่งงามไปดูมหรสพ ครบงานเธอก็หยุดได้นะเจ็ดวันเราอนุญาต เราอนุญาตมาทุกคน หรือเธอจะทำงานก็ตามใจ นายปุณณะนี่บอกกับเศรษฐีว่าท่านเศรษฐี เรื่องสนุกสนานเพลิดเพลินเจริญใจ เรื่องขับร้องฟ้อนรำเป็นเรื่องของคนมีเงินเป็นเรื่องของคนมีเวลาว่างพอ ผมคงไม่มีเวลาผมเป็นคนยากคนจนไม่มีเวลาเพลิดเพลินอย่างนั้นดอกผมขอรับจ้างผมขอทำงาน เลี้ยงชีพหาข้าวกอกหม้อเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย ผมไม่มีจิตไม่มีใจที่จะสนุกสนาน นายปุณณะพูดถูก คนมีเงินคนมีเวลาว่างพอที่จะไปสนุกสนานเที่ยวงานกลางค่ำกลางคืน คนจนนั้นจะเอาเวลาใดมาสนุกสนานถ้าคนจนเป็นบัณฑิต ผมขอทำงาน ถ้าอย่างนั้นก็ตามใจนะปุณณะ ตามใจเธอ เธอจงไปไถนา ช้ามานายปุณณะนี่ก็เอางัวออกไปไถนา ของเศรษฐีงัวสองตัวประเทศอินเดียเขาไม่ได้เอาควายไถนานะ เขาเอางัว ไถสองตัวว่ามันตัวเดียว คือใส่เกียนไง นายปุณณะก็เอางัวไปไถนาตอนเช้า บังเอิญที่สุดเลยพระสารีบุตร ท่านเข้านิโรธสมาบัติ เจ็ดวัน คนเข้านิโรธสมาบัตินี้ไม่หายใจนะ ไม่กินไม่ดื่มไม่กระดกกระดิกเลยไม่ขยับขยื่นเคลื่อนกายา ผาสุกในอุราตลอดเจ็ดวัน ผู้เข้านิโรธสมาบัตินี้ถ้าออกมาแล้วจะเป็นคุณาติเรกสัมปทา เป็นผู้มีคุณเป็นอดิเรก ผู้ใดได้ทำบุญกับบุคคลผู้เข้านิโรธสมาบัติออกมาใหม่ๆจะได้บุญทันตาเห็นเลย แต่ก็นั่นแหละ ยากนักที่จะได้ทำบุญกับคนชนิดนั้นกับพระอริยเจ้าชนิดนั้น เพราะท่านจะ คิดหาแต่คนจน ไม่ใช่ว่ามาปฏิบัติธรรมเหมือนพวกเราไปหาเที่ยวบิณฑบาตแต่ในเมืองนะ พระอริยเจ้าจริงๆท่านออกมาจากนิโรธสมาบัติท่านจะคิดถึงผู้ใดหนอยากจน ที่เราจะได้ไปสงเคราะห์ เขาพอจะใส่บาตรให้เราสักปั้นหนึ่งสักคำหนึ่งจะเป็นบุญแก่เขา เขายากจนเพราะเขาไม่ได้ทำบุญ คนพาลไม่ให้ทานเพราะกลัวยากจน แต่บัณฑิตชนกลัวยากจนจึงรู้จักให้ทาน ผู้ใดหนอที่เป็นบัณฑิตในความเป็นยาจก พอจะใส่บาตรให้สักทัพพีหนึ่ง ใส่บาตรให้เราสักปั้นหนึ่งเราจะไป พระสารีบุตรออกมาจากนิโรธสมาบัติก็นั่งพิจารณาเห็นอุปนิสัยของนายปุณณะกับภรรยา สองผัวเมียที่ยากไร้นี้แหละ พอจะได้ทำบุญกับเรา เขาจะพ้นจากความทุกข์ความยาก ท่านออกมาแล้วท่านก็อุ้มบาตร เดินลงทุ่งท่านอยู่ในป่า มุ่งไปหานายปุณณะที่กำลังไถนาอยู่ ไปถึงก็ไปยืนอยู่ข้างพุ่มไม้ นายปุณณะมองเห็นก็เออ วันนี้พระผู้เป็นเจ้าทำไมหนอจึงมาบิณฑบาตในกลางทุ่งกลางท่า ชรอยพระผู้เป็นเจ้าคงจะทำความเพียรอยู่ในป่าแถบๆนี้ ท่านจึงเดินมาที่นี่ ก็จุดงัวไว้สองตัวแล้วก็ไปกราบ ไปกราบ พระผู้เป็นเจ้าผู้เจริญกับผมไม่มีอะไรพอจะใส่บาตรให้ท่าน กับผมก็ยากจนรับจ้างอยู่ในนครราชคฤห์ เขามีงานนักษัตริย์ ถ้าจะพูดเหมือนเมืองอุบลบอกว่าในเมืองเขามีงานฉลองสองร้อยปีคนทั้งหลายคนคงจะทำบุญใส่บาตรให้แก่ท่าน นิมนต์ท่าน เข้าไปในเมืองเถิดภัตตาหารอันปาณีตคงจะเต็มอยู่ที่นั่น แต่พระเถระกลับเฉยเอาบาตรวางลงเอาหม้อกองน้ำวางลง นายปุณณะนี่ก็นึกขึ้นมาได้ว่าไม่มีที่ให้ท่านนั่งก็ไปเอาขอนไม้อันหนึ่งมานิมนต์พระผู้เป็นเจ้านั่งในขอนนี้เถิดมันเปื้อน รอผมสักประเดี๋ยว ผมจะไปทำไม้ชำระฟันให้ ผมคงจะพอทำได้เฉพาะเอาน้ำมาให้ทานเท่านั้น แล้วก็เอากระติกน้ำของพระสารีบุตร ไปตักน้ำในบ่อกองอย่างดีใส่ให้ท่าน แล้วก็ตักไม้ทุบให้ละเอียดบ้านเขาเอ่ยมาไม่เจีย ก็เอาน้ำมาถวายแล้วก็ไม้ชำระฟัน พระผู้เป็นเจ้ารับแล้วก็ ล้างหน้าดื่มน้ำนั้น ไม่ได้กินน้ำมาเจ็ดวันเพิ่งได้กินน้ำวันนั้นแหละ เป็นบุญอย่างยิ่งแล้วก็เอาไม้แปรงฟัน แล้วก็ได้ถามนายปุณณะ ว่าทำไมไม่ไปเที่ยวงานกับเขา พระผู้เป็นเจ้าผู้เจริญ การไปเที่ยวงานสนุกสนาน ไปดูสิ่งสวยงามมหรสพนั้นเป็นเรื่องของคนมีเงิน ผมยากจนทั้งลูกทั้งเมีย จึงไม่มีโอกาสจะไปเที่ยวกับเขาจึงมารับจ้างเศรษฐีไถนา ท่านก็บอกว่านั้นเป็นการดำเนินชีวิตที่ดีแล้ว ท่านเป็นผู้ไม่ประมาทในชีวิต ที่ท่านคุยอยู่นั้นเพราะอะไร ท่านรอคอย อีกหน่อยเมียของนายปุณณะนี้ก็จะเอาข้าวมาส่งสามี รอคอยก่อน แล้วเมียของนายปุณณะนี้อยู่ในกระท่อมในเมืองข้างๆบ้านเศรษฐีถ้าจะอุ้มบาตรเข้าไปนี่คนอื่นจะใส่ก่อน จะแย่งบุญเสียก่อน ก็เลยรอ สักพักหนึ่งพระเถระมองไปทางมาก็เห็นภรรยาของนายปุณณะกำลังเดินมา ท่านตาดีกว่าส่วนนายปุณณะนั้นไม่ได้มองหรอกท่านก็อุ้มบาตร แล้วก็เอากระติกน้ำเอาเอาหม้อกรองน้ำของท่านใส่ป่าอุ้มบาตรแล้วก็เดิน รีบเดินออกไป นายปุณณะนี่ก็ไปไถนาต่อในขณะที่ท่านเดินไปเนี่ยท่านเดินไปหาภรรยาของนายปุณณะซึ่งกำลังมา แล้วก็ไปยืนอยู่ข้างทาง ภรรยาของนายปุณณะเนี่ยเอาข้าวมาส่ง ผัวซึ่งกำลังไถนาอยู่ ก็มาเห็นพระสารีบุตรยืนอยู่ข้างๆทางนึก ขึ้นมาว่าแต่ก่อนแต่ไหนแต่ไรนั้น เราไม่ได้ทำบุญ เวลาเราได้เห็นพระผู้เป็นเจ้าเราก็ไม่มีไทยธรรม บัดนี้เรามีไทยธรรมที่จะทำบุญพร้อมทั้งมีทักขิเนยบุคคลด้วย เอจะเอาอย่างไรดี ถ้าเราจะเอาใส่บาตรเสีย สามีของเราก็จะไม่ได้กิน คิดต่อไปว่าเป็นโอกาสดีของเราใส่ให้ท่านแล้วรีบไปทำใหม่ ที่ยังเหลืออยู่แล้วกลับมา ว่าแล้วก็ก้มลงกราบท่านกลางพื้นดินด้วยเบญจางคประดิษฐ์ ยกหม้ออาหารขึ้น บอกว่าพระผู้เป็นเจ้าผู้เจริญ โปรดอย่าได้คิดว่าอาหารนี้เลวและปาณีตแม้จะเป็นของคนยากคนจน โปรดรับอาหารนี้เพื่อสงเคราะห์ข้าพเจ้าทั้งลูกและผัว ยากจนมาตลอดอย่าได้ดูถูกคิดว่าเป็นของ เลวทรามเลย พระสารีบุตรท่านก็เปิดบาตรให้นางนี่ก็เอาข้าวในเขี่ยลงไป เขี่ยลงไปได้ครึ่งหนึ่งท่านก็ปิดบาตร เพราะคิดว่านางจะไปส่งผัว ให้กินคนละครึ่งพอปิดบาตรปั๊บนางก็บอกว่าพระผู้เป็นเจ้า โปรดอย่าได้สงเคราะห์โยมเพียงในชาตินี้เลย โปรดได้สงเคราะห์โยมในปรโลกในชาติหน้าด้วยเถิด อาหารนี้ กินอิ่มเพียงผู้เดียวเท่านั้นแม้จะแบ่งครึ่ง มันก็ไม่อิ่ม จะเอาไปให้ สามีที่ไถนาอยู่ก็ไม่พออิ่ม พระผู้เป็นเจ้าฉันก็ไม่อิ่มครึ่งเดียว โปรดอย่าสงเคราะห์ในโลกนี้เลย ขอได้สงเคราะห์ในโลกหน้าด้วยเถิด พระสารีบุตรก็เปิดบาตร แล้วเกลี่ยอาหารใส่จนหมด นางก็ก้มลงกราบ แล้วก็บอกว่าธรรมอันใด ที่พระผู้เป็นเจ้าได้บรรลุได้ประจักษ์ ในโลกนี้ ขอให้พวก ข้าพเจ้าทั้งลูกและผัว จงได้ประจักษ์จงได้บรรลุธรรมอันนั้นด้วยเถิด